ในเมื่อวันนี้โอเคจิตใจเราเข้มแข็งขึ้นเราก็ตั้งสติแล้วก็เดินหน้าอะไรที่มันทำให้เราเกิดความเดือดร้อนเสียหายเราก็ลุยเต็มที่
คือขั้นต้นเนี่ยเป็นการแจ้งความดำเนินคดีคุณจินนะครับคุณจินจรินในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
เอาจริงๆเท่าที่ดูจากท่าทีเมื่อวานก็ไม่มีท่าทีจะไปทางนั้น
มันไม่ใช่แค่คำด่าคำเดียวอันนี้ฮะมันบ่งบอกได้ถึงเป็นการใส่ความมันต้องเป็นความเสียหาย
ทุกอย่างเนี่ยมันมันไม่ใช่แบบอยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมาฟ้องคนนั้นคนนี้ไม่ใช่เราเนี่ยโดนกระทำมาโดยตลอดอยู่เฉยๆไม่ตอบโต้ไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นก็ยังไม่หยุดกันเราไม่ได้รู้สึกไปเองนะมันคือคำด่าจริงๆแล้วแบบนี้เราจะใช้สิทธิ์ตรงไหนได้บ้างคุณเห็นคุณไม่ชอบคุณก็เลื่อนผ่านไปสิคือทำได้แค่ไม่ชอบ ไม่ควรที่จะไปด่าหรือว่าไปทำให้คนอื่นเขาเกิดความเดือดร้อนเสียหายอะค่ะกลัวไหมไม่ไม่ได้กลัวนะคะเพราะว่าทุกคนก็มีสิทธิ์เออฟ้องมาฟ้องกลับก็ต้องดูว่าเขาฟ้องกลับเราด้วยข้อหาอะไรอะไรที่กระทบเราเราก็ลุยอะไรที่มาพาดพิงเราที่ทำให้เราเกิดความเสียหายอะเราก็จัดการ